ล่าสุดปรากฏการณ์แจกเงินกรณีธนาธร เสี่ยโป้ และเก้า มหาเศรษฐี การช่วยเหลือกันยามยากของคนไทยด้วยกันคงพบเห็นกันมาบ้างแล้วตั้งแต่การทำอาหารปรุงสดแจกจ่ายตามชุมชนต่างๆ และแจกข้าวปลาอาหารแห้งเพื่อให้อยู่รอดระหว่างสัปดาห์ แต่ยังคงเหลือค่าบ้านค่าไฟค่าน้ำ และค่าผ่อนจ่ายอื่นๆอีกนับไม่ถ้วน ที่กลายเป็นปัญหาสังคมเกิดความเครียดรันทดในชีวิตจะอยู่ต่อไปอย่างไร การแจกเงินในช่วงที่ผ่านมาของโควิดระบาด มีข่าวคราวของคนใจบุญแจกตั้งแต่คนละหนึ่งร้อยบาท สองร้อยบาท สามร้อยบาท ห้าร้อยบาท และ หนึ่งพัน บาท ได้ครั้งละร้อยคนและพันคนบ้างแล้วแต่จำนวนเงินจากกระเป๋าคนมีตังว่าจะมีงบกี่แสนหรือกี่ล้าน ทว่าปรากฏการณ์แจกเงิน สามพัน ของคณะก้าวหน้านำโดย ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ปิยบุตรแสงกนกกุลและ พนิกาวานิช จัดกิจกรรมคอนเสิร์ตออนไลน์ระดมทุนเมเดย์เมเดย์เราช่วยกัน เมื่อวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤษภาคมที่ผ่านมามียอดผู้ชมการถ่ายทอดสดทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ กว่า สิบ ล้านคน ยอดเงินบริจาค เจ็ดล้านสองแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสามสี่ บาท สามารถส่งต่อให้ผู้ขอรับสิทธิ์เงินเราช่วยกันคนละ สามพัน บาท เป็นจำนวน สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คน ประเด็นที่ตามมาก็คือจากนายศรีสุวรรณจรรยา การที่ธนาธรแจกเงินหรือลงทะเบียนรับเงิน สามพัน บาท ขออนุญาตตามพรบควบคุมการเรี่ยไร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วหรือยัง ขณะที่ทิพานันศิริชนะ รองโฆษกพรรคพลังประชารัฐ ก็กล่าวว่าเรื่องนี้ทำให้สังคมมองเห็นว่าสิ่งที่นายธนาธรทำเป็นสิ่งที่เคยวิจารณ์ผู้อื่นว่า ทำไม่ดีมาก่อน แต่สุดท้ายนายธนาธรกลับลอกเลียนวิธีการและทำเอง โดยนายธนาธรยังเอาหน้าโดยไม่ลงทุนเพราะแจกเงินเฉพาะที่ตัวเองได้รับบริจาค มาเท่านั้นไม่ปรากฏยอดบริจาคจากนายธนาธรแม้แต่เพียงบาทเดียว นายธนาธรกำลังกลืนน้ำลายตัวเองจำสิ่งที่ตนเองวิจารณ์ไม่ได้เลย ทำทุกอย่างตามที่เคยได้วิจารณ์ผู้อื่นเอาไว้ ขณะที่คุณธนาธรได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาในหัวข้อ คำขอบคุณ และคำขอโทษจากใจธนาธร โดยระบุว่า ในตอนแรกเราตั้งใจจะจัดคอนเสิร์ตระดมทุนออนไลน์ครั้งนี้แบบเล็กๆ ในลักษณะที่เรียบง่าย อบอุ่นเป็นกันเอง ใครมีมากก็ให้มาก มีน้อยก็ให้น้อย คนละไม้คนละมือช่วยกัน เพื่อแสดงให้เห็นว่าในภาวะวิกฤตเช่นนี้เราประชาชนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ช่วยเหลือกันเท่าที่แต่ละคนจะทำได้ เราตระหนักดีว่าเราไม่ใช่ภาครัฐ ทรัพยากรเรามีจำกัด และพยายามสื่อสารตลอด เวลาถึงข้อจำกัดดังกล่าว แต่การสื่อสารที่ไม่รัดกุมของเราทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งเข้าใจว่าทุกคนจะได้เงิน และส่งข้อความมาหาเราจำนวนมาก ผมขอใช้โอกาสนี้ขอโทษทุกท่านจากใจจริง ว่าเราไม่ได้มีเจตนาเป็นอื่น และพยายามอย่างมากในการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ใครที่เข้าใจเช่นนั้นและได้อ่านข้อความนี้ ผมขอโทษท่านอีกครั้ง และขอให้เข้าใจในเจตนาดีของพวกเราด้วยครับ ผมเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่เราไม่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างมหาศาลได้ และรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจตนเองที่ไม่มีอำนาจพอที่จะบรรเทาความเดือดร้อนนั้น ดูเหมือนกระแสแจกเงินที่รับบริจาคของคุณธนาธร มหาเศรษฐี ห้าพัน ล้านยังถูกตีโต้อยู่เหมือนกัน ในวันที่ ห้า พฤษภาคม การที่เสี่ยโป้ อภิรักษ์ ชัดอานนท์ ควักเงินส่วนตัว ห้า ล้านบาท ประกาศแจกเงิน ห้าพัน บาทจำนวน หนึ่งหมื่น ครอบครัว โดยจะช่วยวันละ ห้าร้อย ครอบครัว โดยมีเงื่อนไขเดียวเท่านั้น คือจะแจกคนที่ไม่ได้รับเงินเราช่วยกัน สามพัน บาท จากกรณีที่คณะก้าวหน้าจัดกิจกรรมไลฟ์สด คอนเสิร์ตระดมทุน เมเดย์ เมเดย์ เราช่วยกัน ระดมเงินบริจาคช่วยผู้เดือดร้อน ก่อนหน้านี้เสี่ยโป้อภิรักษ์เคยนำเงินพรรคพวกเพื่อนฝูงมาแจกที่วัดดอนเมือง จนเป็นข่าวใหญ่กันมาแล้ว ซึ่งถูกไถ่ถามว่าเงินมาจากไหน เสี่ยโป้ก็ชี้แจงมาตลอดแล้วเช่นกัน สำหรับการแจกเงินรายละ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย และ หนึ่งพัน บาท ยังเป็นเรื่องเฉพาะหน้า ซึ่งการคิดวางแผนใช้เงินที่รองรับปัญหาและแก้ไขในระยะยาวนั้น เก้า มหาเศรษฐีก็ได้ตอบรับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดังนี้ หนึ่ง ธนินทร์ เจียรวนนท์ แห่งเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี ดำเนินการแล้ว เจ็ดร้อย ล้านบาท สอง ชูชาติ เพชรอำไพ ประธานกรรมการบริหาร บริษัทมหาชนจำกัดเมืองไทยแคปิตอล อยู่ระหว่างการหารือภายในถึงมาตรการเพิ่มเติมที่จะช่วยเหลือประชาชนบริจาคแล้ว หนึ่งร้อยสิบ ล้าน สาม คีรี กาญจนพาสน์ ประธานกรรมการบริษัท บี ที เอส กรุ๊ป โฮลดิ้ง อยู่ระหว่างการรวบรวมรายละเอียดโครงการ บริจาคให้โรงพยาบาลต่างๆ หกสิบ ล้าน สี่ เฉลิม อยู่วิทยา ครอบครัวอยู่วิทยาเครือกระทิงแดง เสนอแผนทุ่มงบ สามร้อย ล้านบาท ห้า ประเสริฐ ปราสาททองโอสถ ผู้ก่อตั้งสายการบินบางกอกแอร์เวย์ให้ความช่วยเหลือแก่แพทยสภาและกระทรวงสาธารณสุขในวิกฤตโควิด สิบเก้า พร้อมช่วยรัฐบาลแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำ ตั้งงบ หนึ่งร้อย ล้านบาท หก อัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา ประธานกลุ่มบริษัท คิงพาวเวอร์ เสนอแนวความคิดแก้ปัญหาวิกฤตประเทศตั้งงบ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ผ่าน สี่ โครงการ สนับสนุนทางการแพทย์ พัฒนาสังคมเยาวชน และพัฒนาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว เจ็ด ประยุทธ์ มหากิจศิริ ประธานกรรมการกลุ่มบริษัท พี เอ็ม กรุ๊ป จำกัด ตั้งงบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท แปด เพชร โอสถานุเคราะห์ ประธานคณะกรรมการบริษัท โอสถสภาจำกัดมหาชน จัดสรรงบ หนึ่งร้อย ล้านบาท เก้า ฉัตรชัย แก้วบุตตา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มศรีสวัสดิ์ เสนอเข้าช่วยแก้หนี้นอกระบบ กล่าวคือไม่ว่าธนาธรแจกเงินหรือเสี่ยโป้แจกเงิน รวมถึงเก้ามหาเศรษฐีและเศรษฐีคนอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยนามในการช่วยเหลือประชาชนทำให้สังคมเห็นว่าคนมีเงินไม่ได้ลืมเพื่อนร่วมชาติในยามยากลำบาก แม้ว่าเจตนาของแต่ละเศรษฐีจะมีเหตุผลด้านการค้าขายหรือการเมือง หรือไม่ก็ตามขึ้นอยู่ว่าแจกเป็นก็ได้ใจคน แจกไม่เป็นก็ได้เสียงบ่นมากกว่าเสียงชื่นชม ธนาธรแจกเงินเรี่ยไรถูกต้องหรือไม่ ศรีสุวรรณจี้ตรวจสอบ ลงทะเบียนรับเงิน สามพัน บาทคณะก้าวหน้า ตามที่ได้มีกลุ่มการเมืองนามคณะก้าวหน้านำโดยนายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจได้จัดกิจกรรมไลฟ์สดคอนเสิร์ตระดมทุน เมเดย์ เมเดย์ เราช่วยกัน เมื่อวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยอ้างว่าจะระดมทุนดังกล่าวไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้คนจนกลายเป็นกระแสในโลกโซเชียล ทำนองธนาธรแจกเงินหรือลงทะเบียนรับเงิน สามพัน บาทนั้น ล่าสุดนายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้เปิดเผยว่ากิจกรรมดังกล่าวแม้จะมีวัตถุประสงค์เป็นไปเพื่อสาธารณประโยชน์ แต่มิได้เป็นการดำเนินการโดยภาครัฐหรือทางราชการ กฎหมายจึงกำหนดให้ต้องขออนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่เสียก่อน ตามความในมาตรา หก ประกอบมาตรา แปด แห่งพรบควบคุมการเรี่ยไร พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ตามกฎกระทรวงแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่และกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการขออนุญาตจัดให้มีการเรี่ยไรและทำการเรี่ยไร พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กำหนดให้อธิบดีกรมการปกครองเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตรา แปด ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งต้องตรวจสอบต่อไปว่าผู้ขออนุญาตเคยต้องโทษเกี่ยวกับลักทรัพย์ วิ่งราวทรัพย์ ชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ โจรสลัด กรรโชกฉ้อโกง ยักยอกทรัพย์ รับของโจร หรือทุจริตต่อหน้าที่ตามกฎหมายลักษณะอาญาหรือไม่ หากใครฝ่าฝืนย่อมมีความผิดตามมาตรา สิบเจ็ด ประกอบมาตรา สิบเก้า ได้ หรือหากผู้จัดกิจกรรมปิดบังอำพรางข้อเท็จจริง ก็อาจจะเข้าข่ายความผิดฐานแจ้งความเท็จ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ได้ ในกรณีของกิจกรรมของคณะก้าวหน้าจัดระดมทุนจนเกิด ธนาธรแจกเงิน หรือลงทะเบียนรับเงิน สามพัน บาทนั้น สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย จึงได้ทำหนังสือร้องเรียนไปยังอธิบดีกรมการปกครอง เพื่อขอให้ดำเนินการตรวจสอบต่อไปว่า หนึ่ง กิจกรรมการเรี่ยไรดังกล่าว มีการดำเนินการขออนุญาตจากกรมการปกครอง ตามกฎกระทรวงแห่งพรบควบคุมการเรี่ยไร สองสี่แปดเจ็ด แล้วหรือไม่อย่างไร สอง กิจกรรมการเรี่ยไรดังกล่าว มีการออกใบรับเงินให้กับผู้บริจาคทุกคน ตามที่กำหนดไว้ในมาตรา สิบสาม หรือไม่ สาม กิจกรรมการเรี่ยไรดังกล่าว มียอดรับเงินบริจาคตรงกับยอดการบริจาคโดยการนำไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ทั้งหมดแล้วหรือไม่อย่างไร